สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Start Up นะคะ เป็นซีรีส์ที่ดังมากเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งจบไปไม่กี่อาทิตย์ก่อนเองนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ อยากให้ไปดูมากเลยค่ะ สนุกมากค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีที่แบบว่าเข้ามาแทรกอยู่ในเรื่องนะคะ เริ่มเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เทคโนโลยีจดจำภาพค่ะ ถ้าสมมติเราดูในเรื่องนะคะ นัมโดซานจะทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีจดจำภาพในตอนช่วงแรกๆเลยค่ะ มันคือการที่เหมือนว่าเราใส่ข้อมูลเข้าไปเสร็จแล้ว พอเราไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ใช่ไหมคะ มันก็จะวิเคราะห์ว่าคล้ายๆกับอะไรที่เราเคยใส่ข้อมูลไปแล้ว แล้วมันก็จะประมวลผลออกมาค่ะ เช่นอันนี้ค่ะ ทิชชู่ใช่ไหมคะ มันก็ขึ้นเลยค่ะว่า toilet paper ค่ะ หรือว่า instant noodle นะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราใส่ข้อมูลเข้าไปค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คืออะไรคะ ยองชิวเปิดไฟหน่อย ไปดูกันค่ะ มันคือลำโพงอัจฉริยะนะคะ มันเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจของฮันจีพยองในเรื่องนะคะ ยองชิวอันนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยี AI อย่างหนึ่งค่ะ ความสามารถของมันคือการรับเสียงจากมนุษย์ แล้วก็ประมวลผลตอบโต้ออกมาเป็นเสียงค่ะ ถ้าเราดูในซีรีส์นะคะ ยองชิวตัวนี้จะเหมือนเป็นเพื่อนของฮันจีพยองค่ะ มันสามารถแบบคุยแก้เหงาได้ คุยปรึกษาได้ แล้วก็ทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยค่ะ เช่น เช็คดวง ทำนายดวง พยากรณ์อากาศ เปิดเพลง อย่างนี้ค่ะ มันก็คล้ายๆกับระบบเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันตอนนี้ เช่น Siri หรือว่า Google Home นะคะ ต่อไปค่ะ Machine Learning Machine Learning คืออะไรคะ คือโครงข่ายประสาทเทียมค่ะ หรือว่าอัลกอริทึมที่สร้างเลียนแบบการประมวลผลในสมองค่ะ ก็ถ้าในเรื่องนะคะ นัมโดซานจะอธิบายนางเอกด้วยการเปรียบเทียบเจนกับทาซานนะคะ ทาซานตอนแรกไม่เคยรู้อะไรมาก่อนนะคะ แบบว่า แล้วก็อยู่ดีก็มาพบเจน ยื่นก้อนหินไปให้เจนไม่ชอบ ยื่นดอกไม้ไปให้เจนชอบ ยื่นงูไปให้เจนไม่ชอบ ยื่นกระต่ายไปให้เจนชอบ เจนบอกว่าน่ารัก พอทาซานเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ก็แบบว่าคิดไปเรื่อยๆ สุดท้ายเขาก็ได้เรียนรู้วิธีเอาชนะใจเจนนะคะ ซึ่ง Machine Learning นะคะ สรุปง่ายๆก็คือเหมือนว่าเป็นการที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบมันสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนะคะ เหมือนที่นางเอกบอกค่ะ นาสอนเครื่องจักรให้เรียนรู้ค่ะ ต่อไปนะคะ Ransomware สีแดงๆนี่คืออะไรนะ น่ากลัวมากค่ะ Ransomware นะคะ เป็น malware ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีหลายรูปแบบการโจมตีบนช่องโหว่ของระบบคอมค่ะ จะเป็นการเข้าไปล็อกข้อมูลไฟล์ของเราด้วยรหัสนะคะ แล้วก็เขาก็จะเรียกค่าไถ่มาค่ะ เพื่อ เราก็ต้องจ่ายเงินไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้รหัสนั้นกลับคืนมาและสามารถเข้าข้อมูลของเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ solution ของเราถูก ransomware โจมตี ไฟล์ถูกเข้ารหัสหมดเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุการติด ransomware นะคะ ก็จะส่วนมากก็จะมาจากช่องทางอีเมล ช่องทางโฆษณาบนเว็บไซต์ต่างๆ ที่มันแฝงมากับเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าระบบคอมของเราที่มันมีช่องโหว่มากเกินไปค่ะ การป้องกันง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถทำได้ก็คือ อัปเดตระบบปฏิบัติการ อัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัส หรือว่าไม่ไปคลิกเว็บอะไรที่มันมั่วซั่วไปนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นรูปคุณย่าคนนี้ไหมคะ เขามองไม่ค่อยเห็น มองใบเสร็จได้ลำบากค่ะ แล้วตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ธุรกิจที่ในเรื่องทำนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างแรกค่ะ แอปนูนกิลค่ะ มันก็จะเป็นแอปนะคะที่ช่วยในการมองเห็นค่ะ จะใช้เทคโนโลยีจดจำภาพจากต้นเรื่องนั่นแหละค่ะมาช่วย แล้วก็ใช้ยองชิวที่เป็นลำโพงอัจฉริยะมาช่วยด้วยกันนะคะ เชื่อมเข้าด้วยกัน เห็นไหมคะ สมมติเขาคุณย่านะคะ เอาโทรศัพท์จ่อไปที่เงินหรือว่าเงินใบเสร็จ มันก็จะช่วยอ่านให้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ ทาซานค่ะ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ โลกที่ผู้สูงอายุและผู้พิการทางสายตาเคลื่อนที่ได้สะดวกสบายขึ้น เดี๋ยวนี้เราจริงๆเราจะเห็นได้นะคะ ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ แล้วก็หวังว่าต่อไปมันจะพัฒนาขึ้นเพื่อความสะดวกสบายของเรานะคะ แต่เดี๋ยวกลับมาก่อนนะคะ ที่ทาซาน ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติใช่ไหมคะ จริงๆทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นแบบว่าต่างประเทศหรืออาจจะในประเทศแบบมีการพัฒนาบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะค่ะ การลงไปในถนนเนี่ย เหมือนในรูปต้องมีการทดสอบระบบ เพราะว่าเวลาขับรถมันมีการตัดสินใจ แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายค่ะ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนา แล้วคิดว่าในอนาคตก็คงจะมีมากขึ้นค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์บ้าง แล้วก็ลองไปดูซีรีส์สตาร์ทอัพนะคะ สนุกมากค่ะ สวัสดีค่ะ